สวัสดีวันที่ 40 ของการทำ challenge นะครับ นี่ก็ กำลังออกไปทำงานนะครับ
สวัสดีครับสำหรับการ challenge วันที่ 40 นะครับ วันนี้ตอนเช้านะครับ ตื่นมาเราก็ผัดเป็นผัด ดอกไม้ไก่นะครับ มีเครื่องในนะครับ มีพริกนะครับ แล้วก็แบ่งไปกินที่ทำงานด้วยนะครับ
มื้อแรกครับก็เป็น เกาเหลาเนื้อนะครับ
หลังจากมาถึงที่ทำงานเมื่อเช้านะครับฝนตกอย่างหนักก็ไม่ได้กินอะไรเลย เลยมากินตอนนี้แทนเบรกแล้วเป็นอกไก่ กับขนมปังโฮลวีต น้ำเปล่า กินก่อน นะครับอกไก่ ใส่น้ำปัง ทางนี้ มันดูดีขึ้นมานิดนึง ในความอยากกินขึ้นมา
งงมาเลยนะไม่ยาไหมอันนั้นน่ะ
ครับผมตอนนี้ก็เลิกงานแล้วเดินทางนั่งรถไฟกลับบ้านเรียบร้อยครับ วันนี้กินไปแค่ที่บอกจริงหิวมากนะตอนนี้ แต่ว่าเราต้องกลับเข้าสู่ วินัยอีกครั้งนะครับ มาถึงวันที่ 40 แล้วอะ มันก็ต้อง ให้เห็นผลกว่านี้นะไม่ใช่ว่า จะเอาแต่กล้ามเนื้ออย่างเดียวนะมันก็ต้องมี cardio หลังจากนี้ต้อง cardio หนักแน่นอน อาจจะเห็นผมวิ่งไปทำงานก็ได้ใครจะไปรู้ สำหรับคืนนี้สวัสดีครับ